เฮ็ดสดๆให้ทุกคนได้เบิ่งกันเด้อทุกคน
อ่า ทั้งหมดนี้ที่ว่าตกอยู่
ส่วนหลายจะเป็นสินค้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ คือสินค้ามาจากเมืองไทยทั้งนั้น วันนี้จะพาทุกคนมาซื้ออาหารสำเร็จรูปเป็นแบรนด์ของคนไทย หรือว่าสิน สินค้ามาจากเมืองไทย อ่า พวกเราจะมาลองซิมกันเบิ่งว่า <laughs> ซึ่งว่าเป็นทุกอย่างที่ว่าเราบ่ เราบ่เคยกินมาก่อนเลยทุกคนนี้ และต่อมาก็คือสามเมนูทุกคนก็คือ
อยากลองเบิ่งรสชาติซื่อๆเลยทุกคนว่ารสชาติมันจะเป็นแบบใดขนาดอันนี้ก็บ่เคยกิน
อันนี้คือคือสิ่งที่ว่าเราบ่เคยกินแล้วเราเราเลือกมา
แม่นๆชิมคั่วกลิ้งเบิ่งก่อนทุกคน
คั่วกลิ้ง
เพราะเป็นอะไรที่ว่าอยากลองชิม สบายดีทุกคนมื้อนี้พบกับสาวโสดในช่องของบ่าวพิมพ์เซนลาวบ่าวพิมพ์ทุกคน อ่ามื้อนี้ก็จะเห็นอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตทุกคน แต่ว่ามื้อนี้เราสิมาลองซื้อเบิ่งอาหารสำเร็จรูปนะทุกคนเนาะซึ่งว่าเป็นอาหารสำเร็จรูปที่ว่าเราเคยซื้อไปกินข้างก่อนนั่นแหละทุกคน แต่ว่าเรามื้อนั้นสาวโสดอ่ามาพอดีมาเบิ่งแล้วพอดีมันเห็นแบบคนนั้นเอามาใหม่ประมาณสองสามอย่างเลยทุกคนแล้วสาวโสดจะพาทุกคนไปเบิ่งว่าจะมีมันหยังแด่แล้วก็เมนูที่เราจะพาทุกคนไปชิมมันจะเป็นเมนูหยัง
เราสิลองซื้ออาหารสำเร็จรูปมาลองกินเบิ่งเนาะของเมืองไทย ไป เข้าไปเลย
ไป
ไปกันแล้วทุกคนมา ตอนนี้ก็บ่าวพิมพ์กับสาวโซ่ก็เข้ามาในในซูเปอร์มาร์เก็ตกันแล้ว เออ บรรยากาศก็เต็มไปโดยสินค้าที่ว่าวางขายแบบสวยงามกันเลยนะคน แล้วก็เป็นระเบียบกันเลย อ่า ซึ่งว่าบ่ บ่าวพิมพ์บ่แน่ใจว่า เอฟ ซี คนใหม่ที่ว่าเข้ามาติดตามบ่าวพิมพ์นี่เคยเห็นห้างแห่งนี้หรือบ่ เพราะว่าบ่าวพิมพ์เคยถ่ายคน อ่า หลายคนได้เห็นแล้วนะ หลายเทื่อแล้วก็คือว่าส่วนหลายจะเป็นสินค้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ คือสินค้ามาจากเมืองไทยทั้งนั้นนะ แล้วก็ตามที่บ่าวโซ่ได้บอกนั่นแหละว่าวันนี้จะพาทุกคนมาซื้ออาหารสำเร็จรูปที่ว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยหรือว่าสิน สินค้ามาจากเมืองไทย อ่า พวกเราจะมาลองซิมกันเบิ่งว่าอาหารสำเร็จรูปที่ว่ามาจากเมืองไทยเป็นต้นตำรับของไทยเมืองไทยแท้ๆนะ เป็นแบรนด์ที่ว่า อ่า ค่อนข้างที่ว่าจะดังแล้วกันเลยนะ เราอยากจะลองกินกันเบิ่งว่าออริจินอลอาหารไทยแท้ๆจะเป็นแนวใดกัน อ่า ซึ่งว่าตอนนี้ซาโซก็กำลังซอกหา อ่า โซนที่ว่าเขาขายพวกอาหารสำเร็จรูปกันอยู่นะ ซึ่งว่าก็มีวางขายกันหลายเลยแหละ นี่ นี่ก็เป็นปลากระป๋องหลายๆยี่ห้อพี่น้อง อ่า มาแล้วเจอแล้ว อยู่นี่เองทุกคน นี่ มีหลายกันเลย อันนี้ก็คือสินค้าออกใหม่บ่ บ่พิมพ์ตามที่บ่พิมพ์เบิ่งเป็นของ อ่า เขาเอิ้นอะไรอะ รสดีนะ เป็นเครื่องปรุงผง หรือว่าเป็นผงปรุง อ่า เป็นรสชาติต่างๆ เป็นเมนูต่างๆ ที่ว่าเขาเฮ็ดสำเร็จรูปมาพี่น้อง เป็นผงปรุงแบบน่า น่ากินแฮง เป็นตาน่าแซ่บแฮง อ่าฮะ ตอนนี้ซาโซ่กำลังหาอยู่ว่า เอ้ย ของที่ว่าเราจะเอาไปกินให้ทุกคนเบิ่งมื้อนี้นั้นมันอยู่บ่อนใดนะ เพราะว่ามันมีหลายเหลือเกินนะ อาหาร อ่า สำเร็จรูปมาจากเมืองไทย หรือว่าผงปรุงเมนูต่างๆ ที่ว่าทุกคนเห็นนี่แหละนะ บ่าวพิมพ์ก็ซอกซอย ซอกซอยกันนี้เจอแล้วทุกคน เมนูแรกก็คือ บ่าวพิมพ์ก็บ่แน่ใจว่าคือหยังนะ น่าจะเป็น อ๋อ เป็นแกงปลาพี่น้อง แกงปลาใส่ อ่า ยอดพร้าวนะ เป็นแกงปลา เขาเอิ้นปลาอะไรอะ ปลามามาหีหยังจักอย่างนี่แหละ และที่สองก็คือนี่เลย คั่วกลิ้งไก่นะทุกคน คั่วกลิ้ง คั่ว คั่วกลิ้งไก่ <laughs> ซึ่งว่าเป็นทุกอย่างที่ว่าเราบ่เคยกินมาเลย เออ บ่เคยกินมาก่อนเลยทุกคนนี้ และต่อมาก็คือสามเมนูทุกคนก็คือไก่ผัด อ่า กระเทียมพริกไทย อ่า ประมาณนี้แหละ อ่า หลังจากที่ว่าได้แล้ววันนี้เราก็จะมาพาทุกคนชมบรรยากาศในห้างอยู่ที่ลาวเหนือนิดนึงทุกคน พาสาวโซ่มาซื้อผงนัวของแซ่บ ของแซ่บของพวกเราที่ว่าคาดกันบ่ได้เลยทุกเมนู ผงนัวหรือว่าแป้งนัวนั่นเองทุกคน ก็จะมีการวางขายไว้นี่เลยนี้เราก็ซื้อถุงน้อย อ่า ถุงสองร้อยห้าสิบกรัมพี่น้อง หลังจากที่ว่าได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว อ่า ขอมาจ่ายเงินก่อน เดี๋ยวคลิปนี้เราจะบอกกันเลยว่าเงินที่ว่าเราซื้อ อ่า ของในมื้อนี้จะถึกเท่าใดนะทุกคนนะ พร้อมไล่เป็นเงินบาทเงินกีบให้ทุกคนได้เบิ่งกันเลย อ่า ในระหว่างที่รอคิวก็ให้คนชมบรรยากาศในห้างน้อยนึงกันก่อนทุกคนนะ ถือว่ามื้อนี้ก็จะจัดเมนูที่แบบหลายคนอาจจะเคยกินแล้ว แต่ว่าพวกเราก็แบบยังบ่เคยกินเทื่อนะ นี่ตอนนี้กำลังรอท่าจ่ายเงินเพราะว่าคนหลายทุกคน ช่วงที่เรามาไล่ เอ่อ ช่วงที่เรามาเดินห้างนี่ เออ เดินห้างว่าซั่น ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ คน คนจะค่อนข้างหลายนิดนึง เพราะว่าเป็นตอนเย็นนะทุกคน นี่ ซาโซกำลังคิดตังค์อยู่ เพราะว่าห้างแห่งนี้หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ก็สินค้าหลักๆก็มาจากเมืองไทยทั้งนั้นแหละทุกคนนะ วันนี้ก็เลยว่าขอจัดอาหารไทยเป็นอาหารสำเร็จรูป อืม สามเมนู สามอย่างให้ทุกคนได้ ได้เบิ่งกัน เพราะว่าเราก็บ่เคยกิน เดี๋ยวเราจะมาบอกเหตุผลว่าเป็นหยังเราต้องแบบอยากลองอาหารสำเร็จรูปจากเมืองไทยนะทุกคน
อ่าสบายดีทุกคนนะ มาแล้วออกมาแล้วซาโซมาเบิ่งดูอ่ะพี่พี่พี่เดี๋ยวรถอีสดรถอีต่ำมาแล้วซาโซมาเบิ่งว่าเขาได้ยังแดงถึงว่าวันนี้ก็ซาโซไปเลือกมา
เครื่องซ้ำนี่ก็หมดเป็นแสนทุกคน
หมดเป็นแสนแต่ว่าเขา
นี่หลักๆอันนี้ได้นี่ก่อนเลยผงนัวจะไว้ไปคั่วกินมื้ออื่นทุกคน
อายิโนโมโตะ
แม่นพวกนี้มันสิบแปดพันกีบทุกคน
อ่าไปไล่ให้เบิ่งเลยว่าแป้งนัวหรือว่าผงนัวอยู่ลาวเนื้ออันนี้ท่งนี้ประมาณเท่าไหร่ห้าร้อยกรัม
แม่น
เออสองห้ากรัมเออสองร้อยห้าสิบกรัมสุดอ่ะอ่า
สิบแปดพัน
แปดพันถึง
ประมาณสาวเจ็ดบาททุกคน
ประมาณสามเจ็ดบาท
แป้งนัวถุงหนึ่งนี่
มาวันนี้ของแท้ของแท้เอาสามอย่างที่ว่าเขาได้มาวันนี้
นี่ก็คือนี่เลย แต่ว่าอยากลองเบิ่งรสชาติซื่อๆเลยทุกคนว่ารสชาติมันจะเป็นแบบใดขนาดหนึ่งเขาได้ไปซื้อคั่วกลิ้งคั่วกลิ้งที่ว่าเป็นสำเร็จที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดมาหั้นนะทุกคนที่ว่าเฮ็ดแพ็คเฮ็ดแล้วมาแต่เอาไปอุ่นน้ำเย็นแล้วก็สิลองกินเบิ่งทุกคน
อ่าฮะ อุ่นน้ำอุ่นไปอุ่นน้ำเย็น
เอาสิไปอุ่นน้ำร้อนทุกคน
เอออุ่นน้ำร้อนหรืออุ่นน้ำเย็น
ไมโครเวฟเราบ่มีเดี๋ยวไปอุ่นน้ำร้อนเอาอย่างที่สองก็คือ
ได้ยังวะเนี่ย
อ่า อันนี้มันแกงส้มปลาหิใช่ปะ
ปลา แกงส้มแกงส้มปลามาฮิ
อ๋อ
มาฮิอ่าใส่ยอนมะใส่ยอนมะพร้าวนะทุกคน อันนี้คือคือสิ่งที่ว่าเราบ่เคยกินแล้วเราเราเลือกมา
อันนี้ก็บ่เคยกิน แม่นๆหลักๆก็คั่วกลิ้งอยากลองอยากลองชิมคั่วกลิ้งลองเบิ่งทุกคน
บ่กิ้งไอ้ตื้นตัวนึงมันยัง
อีกตัวหนึ่งก็แม่นของบ่าวพิมจะแม่นไก่ผัดกระเทียมทุกคน
ไก่ผัดกระเทียม
เอามาลองเบิ่งทุกคน เอามาลองเบิ่งสามอย่างเราจะไป
แม่น
อ่าซอกเราจะไปหุงข้าวมาแล้วก็จะมาลองกินเบิ่งทุกคน
กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆนะ
แม่นๆซึ่งว่าตัวนี้ราคาที่เราซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่หลวงพระบางเนาะจะแม่นห่อหนึ่งประมาณห่อหนึ่งราคายี่สิบแปดพันกีบทุกคน
ทุกอย่างเลยสาวแปดเป็นกีบทั้งสามอย่าง
แม่นพอกันเลย น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ แปดสิบห้ากรัมทุกคน
แปดสิบห้ากรัมคือกัน
สับ
เดี๋ยวมาไล่เป็นเงินบาทว่าจะถึกเท่าได้ทุกคนสาวแปดพันกีบสามอย่างนี่นะ ท่งละท่งละสาวแปดพันกีบสนอก
เลือกอยู่ละสี่สิบสาม
ท่งละสี่สิบสามหรือว่าซองละสี่สิบสามพี่น้อง
สี่สิบสามบาทแม่นทุกคน อาจจะมาลองเบิ่งซื่อๆทุกคนว่ารสชาติมันจะเป็นประมาณใดเพราะมื้อนั้นที่จริงมันก็แซ่บคือกันทุกคน
อ่า
ตัวกะเพราหั้นนะเราเลยจะมาลองพอดีมาเห็นว่าเออเป็นเมนูใหม่เป็นคั่วกลิ้งหั้นน่ะทุกคนแล้วก็จะมีแกงส้มนี่เดี๋ยวเราจะไปลองชิมเบิ่งก่อนแล้วเราเทื่อหน้ามาเราถ้าว่าเราจะไปซอกหาวัตถุดิบเพื่อจะมาเฮ็ดสดๆให้ทุกคนได้เบิ่งกันเด้อทุกคน
อ่าทั้งหมดนี้ที่ว่าตกอยู่ ร้อยกว่าบาทเนาะทุกคนเนาะร้อยกว่าบาทเพราะว่าสองหนึ่งถึกอยู่สี่สิบสองบาทนะ
แม่นๆ ช่วงอัน สี่สิบสาม
เออสี่สิบสามบาทอ่าที่ว่า เราจะไปลองกินใส่กับข้าวเหนียวเอ้ยลองกินใส่กับข้าวเจ้าลองเบิ่ง
แม่นๆไป
ไปซาโซ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ <laughs> เอาเกี่ยมข้าวเกี่ยมยังมาเรียบร้อยละ
อ่าเดี๋ยวเล็กโซจะขอชิมคั่วกลิ้งมึงก่อนทุกคน
จะลอง คั่วกลิ้ง
เพราะเป็นอะไรที่ว่ายากลองชิมคั่วกลิ้งนี่
โอเค บ่ฮู้ว่ามันจะเป็นอะไรโอ้มันจะเป็นอันนี้เลยนะคน
โอ้ อืม นี่
อ่าทอกซิม
โอ้สีก็ถือว่าหลายอยู่เดะ
ว้าวได้ไล่เลยทุกคน
ข้างในก็ยังได้หลาย แบ่งไว้กิน
สี่ สี่สิบสามบาท
ถ้าสั่งกับข้าวจานนึงโอ้เนื้อปลาได้หลายเดะนี่น่ะ
อัน ก็กินป่าวะ ไก่ติ
ไก่
ก็กินไก่ทุกคน
อืมน่าแซ่บแฮะ
ลองดมเบิ่งกินมันก่อนว่ารสชาติกินมันเป็นอะไรซะสุ
ก็หอมเครื่องเทศนั่นแหละหลักๆแต่บ่รู้ว่ากลิ่นหอมหยังแต่ว่าหลักคือบักเผ็ด
บ่ อืม
ว่าแล้วก็น้ำลายออกด้วย มาเราโซขอชิมมันก่อนเลยเด้อ นี่คั่วกลิ้ง
เอาเลย เดี๋ยวนี้เราข้อเอาสำเร็จรูปมาลองกินเบิ่งก่อนทุกคนเดี๋ยวต่อไปจะลองลงมือเฮ็ดเองจึงได้ฮู้เปรียบเทียบ
อืม
เห็นได้ เข้มข้นแซ่บเลยนะรสชาติประมาณนั้น
แต่มันข่าบ่
กินข่า
มา
กินข่า
โอ้ รสชาตินี่ที่ว่า
ถูกใจบ่
เผ็ดเลยแหละทุกคน อืมแซ่บ
พวกกินไก่ที่เอามากินวันนี้ก็เป็นของอันยี่ห้อของอย่างกับปุ้มปุ้ยเนาะปุ้มปุ้ยก็จะมี
ปุ้มปุ้ย แซ่บแรงทุกคน
อืม
แบบนี้ได้เลย
ว้าว
ถูกใจนี่แรง อืม
อื้อหือ
แซ่บ
อ่าต่อไปเดี๋ยวบ่ซิมพิมพ์ซิมกันบ่
<chuckles>
เดี๋ยวพิมพ์ก็ซิมกันทุกคน นะต้องดราม่าด้วยว่าใส่ซ้อนเดียวกันเพราะว่าพวกเราฮักกันเด้
อืม
<laughs> มา
แซ่บแฮง
โอ้
เผ็ดขิงเผ็ดหยังนำเลยขิงข่าหอม
แม่น <coughs> กินกินหอมข่า
เครื่องเทศถือว่าเทิงเลย
อื้อหือ
เผ็ดแบบสะใจที่ดีขนาดทุกคนเผ็ดเด้
ขนาดยังบ่ทันกลืนลงคอนะทุกคน รู้สึกว่าแซ่บ
อู้ แซ่บถึกใจแฮงอันนี้ เนาะ
มันเป็นเรื่องนี้นี่ <coughs> มันจะมีตอนขิงอะทุกคน
ขิงแม่นๆ
ตอนขิง
ถือว่าเทื่อหน้าแต่เราจะเอาข้าวแล้วก็ซื้อนี่มาแบ่งกันกินก็ถือว่าประหยัดได้ทุกคน
อือหือ
ได้หลายอยู่
อืม
อย่างอยู่ในนี้ก็ยังมีหลายอยู่ทุกคน
สุดยอดสุดยอด
มาเดี๋ยวซาโซจะขอซิมตอนนี้แกงส้มนี่ลองเบิ่ง
ฮะ
แกงส้มปลามาฮิจ้ะ
แกงปลาไหม
มีความตื่นเต้นเนี่ยเจอตัวแรกนี่ก็ถือว่าว้าวแล้วทุกคน
อันนี้มันคล้ายๆเนี่ยก็คล้ายอบเนาะบ้านเราเนาะ
แซ่บ แม่นๆถ้าบ้านรู้สึกคล้ายๆกับแบบอบหั้นนะทุกคน
อบอบเนื้อแต่อันนี้จะเป็นคั่วคั่วกลิ้งไก่
อืม
เบิ่ง
นี่ก็หอมกลิ่นส้มอย่างนี่แหละเป็นแกง
ว้าว
ปลา
แกงปลาไหม
ถือว่า ปลาของเพิ่นนี่ก็มาเป็นโตเลยเด้อทุกคน น่าจะมีหยังเดียวมันฝรั่งเด้อบ่นี่น่ะ
โอ้ อันนี้มันมันฝรั่ง
นี่ทุกคน
โอ้เนื้อปลาน่าจะเป็นปลา ปลาทะเลบ่เนาะ
ปลามาฮิ
แม่นบ่ ปลามาฮิมันปลาปลา ปลามาฮิมันปลาน้ำจืดหรือปลาน้ำเค็มพี่น้อง
เอฟ ซี ก็ได้ฮู้ก็บอกซาโซกับบ่าวพิมพ์เด้อทุกคน
เอ้ยปลา ไม่หรอก โอ้มีน้ำนะทุกคน
เดี๋ยวเขาชิมน้ำเป็นแกงเด้ เดี๋ยวเขาเขาชิมน้ำมันก่อน
น้ำแกง เป็นไง ส้ม
เค็มๆส้มๆ
เค็มๆส้มๆ เดี๋ยวพี่ก็สีมึง
รสรสบ่ได้จัดหลายรสจืดปานนี้ออกส้มๆนัวๆ
อืม มันกินมันจะออกคือคล้ายๆกับปลากระป๋องเนาะ
แม่นๆๆ
แต่ว่าจะออกส้มหวานนิดหนึ่ง
มันจะเป็นกลิ่นปลา โซขอชิม
โอ้ตอนปลาพี่น้องปลากับมันฝรั่งบ่ลองซีมึงน่าจะแม่นมันฝรั่ง
แม่นๆนี่แต่วันนี้ก็อิ่มข้าวสวยกันเลยทุกคน
จังได๋ ใส่น้ำมันนิดนึงบ่ อุ้ย กินให้มัน ฮู้รสชาติพี่น้อง
รสชาติที่ว่าเทิงเลยทุกคน
อาหารไทยอาหารเมืองไทย อืม มันจะซิม ไปทีละอย่างโอ้บ่แม่นมันฝรั่งที่ซะส้มมันคือว่ามีเนื้อมีใหญ่จักอย่างบ่ โอ้หน่อไม้บ่ เราก็บ่ได้อ่านเบิ่งละเอียดเนาะ เบิ่ง เพราะว่าเราซื้อมากินนี่โอ้ยอดมะพร้าวนี่เขาบอก
อ๋อน้ำพร้าวอ่อน
<laughs> ยอดมะพร้าวดิพี่น้อง
เฮ้ยมันฝรั่ง
เห็นบ่เขาจะเขียนบอกว่าใส่ยอดมะพร้าวอ่อนเราคิดว่ามันฝรั่งบ่แม่น
ให้มาให้บ่าวพิมซีมปะเนี่ย
นี่แหละย้อนความบ่ฮู้ทุกคน มา เดี๋ยวผมจะขอซีมคั่วกลิ้ง ปลาปลามาฮิ
บ่แม่นแกงส้ม <chuckles>
<laughs> แกงส้มแกงส้มปลามาฮิสับสนไปหมดทุกคนไล่เมนูไกล
อืม ตัวนี้ด้วยว่ามันจะออกรสชาติแบบบ่เผ็ดเกินไป
แม่
แต่ว่าเนื้อปลานี่มันคล้ายๆกับอันน่ะปลากระป๋องอะกินกินมันคล้ายๆกัน
แม่นๆเนื้อแน่นดี
หรือว่ากินแบบอ่าง่ายๆตัวนี้สบายๆอืมยอดอ่าสุดท้ายครับโซ
อ่าที่สามทุกคนไก่ผัดกระเทียมพริกไทย
ไก่ผัดกระเทียมพริกไทยตัวนี้นี่น่าจะถูกใจบ่พิมพ์เขาอยากกินมาดน
แม่น <laughs> ที่จริงอาหารก็เฮ็ดเฮ็ดได้ดีนะทุกคนเบิ่ง
ฮะบ่
เราสามารถจ้าวข้าวเนาะแล้วก็ซื้อซองหนึ่งมาแบ่งกันได้เลยทุกคนแต่ว่าก็ตกกันอยู่ละประมาณยี่สิบกว่าบาทยี่สิบปลายกว่าบาทเท่านั้น
กินได้สบายเนาะ แม่น
ถ้าเรากินสองคนโอ้เนื้อไก่มันก็เฮ็ดแบบเป็นไก่แท้ๆนะทุกคน
อู้เนื้อไก่
นี่
ตอนย่างชิ้นย่างเลยทุกคน
นี่มันเขาออกมาอย่างละครึ่งครึ่งน้อยอยู่ไหนนี่ก็ยังบ่หลายเด้อทุกคน
แม่นตอนนี้เรามาชิมเบิ่งว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด
แม่นๆอันนี้เราก็ต้องได้ไปเก็บไว้กินกับข้าวต่อไปมื้อต่อไป
อ้าว
อืมไก่ตอนบักใหญ่ๆทุกคน
กลิ่นมันเป็นจั่งใดลองดมกลิ่น
กินนี่ออกหอมพริกไทย
แม่นบ่
น่าจะรสแบบบ่จัดหลายตัวนี้
ไก่ผัดกระเทียมพริกไทยบ่พิมพ์คิดว่ามันจะเป็นแห้งๆเลยแต่ว่าจะมีน้ำแซะๆนิดนึงทุกคน
แม่นๆ นี่ขอชิมก่อนอืมหอมกระเทียมเลยอืม
แซ่บเลยแม่นบ่
ไก่นุ่ม
เครื่องเครื่องเครื่องเคียงที่ว่าเขาใส่นี่มันเป็นกลิ่นอะไรเครื่องปรุงจะออกเป็นไปได้
แล้ว ออกหวานๆนิดหนึ่ง
มันหวาน
แม่นๆ
ก็บ่จัดบ่เผ็ดแม่นบ่
มันเป็นรสจืดหั้นน่ะ
อืม
แต่บ่ตัวนี้จะบ่เน้นเผ็ดหลายคือกับเรากินให้เป็นคั่วกลิ้งน่ะโอ้ว้าวเลยตัวนั้น
คั่วกลิ้งที่ว่าเผ็ดหรือว่าแซ่บถูกใจเลยทุกคน
แม่น อันนี้ให้บ่าวพิมพ์ลองชิมเอาบัดนี้
แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบคนละรสชาตินะเพราะว่ามันเป็นคนละเมนูกัน
แม่นๆ
มาอืม
เฮ็ดได้
รสชาติจะออกหวาน
แม่น
หวานนำเลยแล้วก็หอมอะนะกลิ่นพริกไทย
กระเทียมแล้วก็นั่นเข้ามา
เออพริกพริกไทยกับกระเทียมขึ้นหูดังขึ้นดังเลยโดนขึ้นจมูกนะนี่ก็ถือว่าแซ่บสำหรับคนที่ว่ามักกินอาหารออกรสหวานเนาะหวานแล้วก็บ่จัดเกินไปแต่ว่ากลิ่นกระเทียมค่อนข้างจะแห้งเลย
แม่น
ว่ะอืม
โอ้สาวโสดก็บ่ค่อยรู้เรื่องอาหารดีหั้นน่ะ
อืม
เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังทุกคนว่าในสามอย่างสาวโสดมักอันใดหลายกว่ากัน
อือฮึ
มีละอันหนึ่งสามอย่างนี่เนาะนี่ที่เด็ดที่สาวโสดมักเลยคือคั่วกลิ้งทุกคน
คั่วกลิ้ง
อืมเนี่ยคือคือจะไปลองเฮ็ดเบิ่ง
ต้องได้เฮ็ดเดี๋ยวซาโซมักเมนูอันคั่วกลิ้งไก่เดี๋ยว
ตัวนี้น่ะ ตัวนี้เลยทุกคน
เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราขอจัดเองเลยเนาะ
แม่นๆเดี๋ยวจะไปหาวัตถุดิบก่อนไปเบิ่งก่อนเพิ่นเฮ็ดจั่งใดคั่วกลิ้งแต่ว่ามักแรงทุกคนแซ่บ
ทีเด็ดเลยบ่ เพราะว่าโดยปกติซาโซบ่มักกินอันอาหารออกหวานอยู่แล้ว
รสจืดปานใดเพราะว่าสาวโสดบ่มักหวานจะมักแบบเผ็ดๆจีคั่วกลิ้งอืมกับข้าว
อืม
อย่างอยู่ในนี่ต้องได้ไปได้ตึมคาบหนึ่งทุกคน
อือฮะ
เดี๋ยวขอจัดคั่วกลิ้งคำหนึ่งก่อนถึกใจคั่วกลิ้งนี่แฮงพอมี เอฟ ซี เพิ่นบอกเฮ็ดคั่วกลิ้งแถวภาคใต้บ่อาหารตัวนี้น่ะ
อืม
โอ้สาวโสดถึกใจแฮงได้
แม่น เดี๋ยว อี พี ต่อไปเจอแน่นอนทุกคน รอท่าติดตามเดี๋ยวให้ซาโซเป็นคนคั่วเองคั่วกลิ้ง
แม่น อืม
อาหารเมืองไทย
อืมถึกใจ
ถึกใจสาวลาว ก็กินได้แบบจุกๆเน้นๆเลยแหละนะทุกคน
ว่าสาวโสดมักรสจัดนะทุกคนอันนี้ถือว่าแซ่บเลยอะ
อืม <coughs> ว้าวนะซึ่งว่านี่ก็เป็นอีกตึมคลิปหนึ่งที่ว่าเฮาอยากจะมานำเสนอแล้วก็อยากจะเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่าหลายคนก็คอมเมนต์เข้ามาอยากให้เฮาได้เฮ็ดอาหารเองหรือว่าคั่วเองกับอาหารไทยทุกเมนูหั้นแหละแต่ว่าสิ่งที่ว่าเฮาอยากมาลองทุกอย่างนะทุกคนคือเป็นอาหารสำเร็จรูปนี่เหตุผลก็คือว่าเฮาอยากรู้รสชาติของอาหารไทยแท้ก่อนเพื่อว่าเฮาจะได้เปรียบเทียบเวลาแบบเฮาไปเฮ็ดเองนะบ่าวพิมพ์ซาโซไปเฮ็ดเองจะรู้ว่าเออมันจะใกล้เคียงกับต้นฉบับหรือว่าอ่า
แม่นๆ
original อาหารเมืองไทยแท้หรือบ่นะคือตัวอย่างซาโซมักคั่วกลิ้งเดี๋ยวอี
ตัวนี้สุดเลย
พีต่อไปจะให้ซาโซเฮ็ดคั่วกลิ้งนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปต้องต้องไปซอกหาวัตถุดิบก่อน
เมนูนี้ถือว่าแซ่บแฮงถ้าซาโซ
เพราะว่า อ่าเพราะว่าเรายังบ่ได้เบิ่งอ่าเรื่องสูตรเรื่องเครื่องปรุงหยังต่างๆเราก็ยังบ่ทันได้เบิ่งนะ
แม่นๆ
แต่ว่าบัดนี้เรารู้รสชาติเนาะประมาณนี้แล้วต่อไปก็จะเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งว่าโอ้โหมันจะใกล้เคียงส่ำใดนะทุกคนนะอ่ะวันนี้ก็เป็นคลิปประมาณนี้ทุกคนขอบพระคุณทุกคนหลายที่ว่าทุกคนเข้ามารับชมคลิปอ่าทุกคลิปของพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราบ่าวพิมพ์ซาวโซ่นะคนนะสาวเหล่าเนื้อบ่าวเหล่าเนื้อพี่น้องวันนี้ก็เป็นอีก อี พี นึงที่ว่า
ง่ายๆ
อาหาร
สบายๆนะทุกคนอยากที่จริงก็แม่นอยู่เฮ็ดอั่นไล่
อ่า
เอฟ ซี ก็ว่าเอออยากให้เราคั่วกินเองมันอาจจะได้รสชาติแซ่บกว่าแต่ที่จริงเขาเจ้าคั่วมาเฮ็ดขายถือว่าแซ่บอยู่แล้วทุกคน
แม่นแม่นแม่น
รสชาติถือว่าถึง
แม่น
ถ้าว่าอันอันไก่อันผัดกระเทียมแซ่บบ่มันก็แซ่บอยู่แล้วทุกคนถึงเครื่องแฮง
แม่น
ไก่ก็ยังเป็น
แซ่บทุกเมนูหั้นแหละแต่ว่า
คล้ายๆกับแบบคือได้อันเฮ็ดสดขนาดทุกคนก็คือเฮ็ดแบบใหม่ๆเลย
แม่นแม่น แม่น
คือตัวนี้นี่ก็แซ่บคือกัน แต่ถ้าสำหรับซาโซก็ว่าต้องใส่พริก
อืม ถ้าถ้าเพิ่มเพิ่มเผ็ดขึ้นไปอีกเนาะ
แม่นเพิ่นเผ็ดนิดหนึ่งถือว่าแฮ่งถูกใจตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ใจตัวนึงต้องว่าคั่วกลิ้งนี่ก่อนทุกคนถูกใจแฮงแซ่บแฮง
อือฮึแต่ อ่านะซึ่งว่าอาหารทุกเมนูสามเมนูที่ว่าเรามานำเสนอวันนี้ก็ถือว่าแซ่บทุกเมนูแซ่บไปคนละแบบเพราะว่าสูตรของเมนูแต่ละอันมันก็บ่คือกันอยู่แล้วนะ
แม่นๆ
เพราะว่าบางอันก็ออกจืดบางอันก็ออกเผ็ดบางอันออกจัดจ้านนะทุกคนอ่าเป็นจังได๋กันก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อทุกคนกับคลิปของพวกเราในมื้อนี้กับการลองกินอาหารสำเร็จรูปของเมืองไทยเป็นอาหารที่ว่าเป็นซองแบบนี้ทุกคนอ่าถือว่างบนี้เราใช้ไปประมาณร้อยกว่าบาทเนาะ
ร้อยยี่สิบเก้าบาททุกคน
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
แต่ว่าที่จริงคันเรามาหาเราก็จะเจ้าข้าวแล้วหุงข้าวมาเองเนาะเราก็ได้มาซื้อนี่นะคะ
อ่า
ซื้อตัวหนึ่งเนาะเราสามารถแบ่งกันเพราะตกอยู่ประมาณสี่สิบแปดบาทเนาะก็คนละประมาณยี่สิบสี่บาทถ้าเรามาแบ่งกันกินถือว่าคั่วกลิ้งนี่ก็ถือว่าได้เลยทุกคน
อือฮึ แม่น อ่า
เพราะสามารถ กินตกคาบหนึ่งขนาดทุกคนเราก็ตกข้าวเราซื้อเองอันนี้เนาะมันอาจจะบ่ได้เปลืองหลายก็แม่นจ่ายแต่ค่าอาหารนี่ประมาณยี่สิบสี่บาทก็ถือว่าประหยัดได้ทุกคน
อือฮึ แม่น แม่น อ่ะอันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งที่ว่าเราแบบดีใจหลายที่ว่าได้กินต้นฉบับอาหารไทยต่อไปเราจะเฮ็ดเองเลยครัวเองเลยทุกคนอ่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามาชมคลิปด้วยทุกคนอ่าช่วยกดไลค์กดแชร์
แม่น
Subscribe ให้แด่แล้วก็กดติดตามนะเดี๋ยวเราจะเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆคลิปดีๆเกี่ยวกับอาหารไทยคนลาวเฮ็ดอาหารไทยให้คนอ่าให้ให้ทุกคนได้เบิ่งกันอ่าวันนี้ขอบพระคุณหลายๆเด้อ